สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับขวัญสะใภ้ฟินแลนด์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันพ่อที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ วันนี้ อืม วันนี้ที่นี่ก็มีฝนตกนะคะ เพื่อนๆ ข้างนอกก็ฝนตกครึ้ม อืม วันนี้ขวัญจะมาโชว์ บางสิ่งบางอย่างที่ สามีสายเปย์ขวัญเขาซื้อให้นะคะเพื่อนๆ ดีใจมากเลยนะ อืม อืม นี่ชิ้นแรกเดี๋ยวขวัญจะโชว์เพื่อนๆนะคะ ตัวนี้ตัวปิดป้องกันหิมะนะคะเพื่อนๆ เวลา ช่วงหิมะตก เพราะว่ารถขวัญเวลาจอดที่ทำงานมันมันไม่ได้อยู่ใต้หลังคานะคะ เป็นที่ลานโล่งเนาะ ก็พอดีแฟนขวัญเขา เป็นห่วงสงสัยความห่วงใยของเขานั่นแหละเพื่อนๆ เขาก็เลยตั้งใจซื้อให้ขวัญมั้งเนี่ย เซอร์ไพรส์เลยนะวันนี้ตื่นขึ้นมาบอกว่า มานี่มานี่มาดูนี่สงสัยซื้อให้แต่วันศุกร์แล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายังไม่เอามาให้ขวัญดู เอามาให้ขวัญดูวันนี้เนาะ ขวัญก็เนี่ยจะมาเปิดพร้อมเพื่อนๆนี่แหละ ตัวนี้ก็ มี มีขนาดด้วยนะเพื่อนๆ รถขวัญมันเป็นคันเล็กๆนะ สงสัย เอ่อมันจะเนี่ยมีหลายขนาด มัน สำหรับคันเล็กแฟนขวัญเลยซื้อให้ขนาดนี้ ก็ก็มันก็ใหญ่ มันก็ยาวอยู่นะเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวลองเปิดดูนะคะ ขวัญก็ยังไม่ได้ดู เบาๆเองนะเพื่อนๆ โอ้ย หล่น นี่ มันป้องกัน ป้องกัน ป้องกันหิมะด้วย แล้วก็แสงแดดด้วยเนาะเพื่อนๆ ตัวนี้ถ้าเราใช้เราก็ไม่ต้องขูดหิมะที่กระจกหน้ารถ มีตัวล็อกให้เหมือนเสื่อบ้านเราเลยเนาะ เสื่อปูนั่งอ่ะ นี่ไงหูมันเพื่อนๆ หูมัน ปิดอย่างนี้มั้ง ปิดอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็แนบกับ อ่า เข้าไปข้างในรถเราเนาะ ก่อนที่เราจะปิดประตูรถ หูมันมีสองข้างนะเพื่อนๆ เบา แต่ แต่ขวัญก็ มันจะใช้ น่าจะใช้ได้ผลอยู่นะ เพราะแฟนขวัญเขาเพิ่งซื้อให้เนาะ แต่ว่าของแฟนขวัญขวัญถามว่า เธอซื้อให้ตัวเองด้วยหรือเปล่า เธอซื้อให้ฉันน่ะ นางบอกว่าไม่ นางไม่ใช้นะคะเพื่อนๆ นางบอกว่านางขี้เกียจ ซื้อให้แต่ขวัญ น่ารักเนาะ เข้าใจซื้อมาให้ภรรยา แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ปรับกลิ่น ปรับอากาศในรถเรา มันเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะเพื่อนๆ <laughs> รูปสตรอเบอรี่ อ่า ตัวนี้เอาห้อยกระจกหน้ารถนะคะ ก็จะห้อยที่หน้ากระจกหน้ารถเรา นี่ เดี๋ยวขวัญจะเอาไปใส่รถให้มันหอมหอมสตรอเบอรี่ แล้วก็ ตัวนี้เพื่อนๆ ถ้าขวัญเลือกเองขวัญคง คงจะ คงจะซื้อที่มันเป็นลายน่ารักน่ารักหน่อยเนาะ ของผู้แบบผู้หญิงชอบ อันนี้ก็เออผู้ชายซื้อให้ แฟนซื้อให้เขาก็ไม่ได้อะไรอะ่ะ แค่ให้มันเป็นมาใช้ประโยชน์สำหรับเราเนาะเพื่อนๆ แต่มันไม่ใช่สีน้ำเงินนะเพื่อนๆ มันเป็นสี มันเป็นสีนี้สีเทาสีเดียวกับเบาะรถขวัญเลยนะเพื่อนๆ เผอิญ เผอิญที่สงสัยที่นางซื้อให้ขวัญเคยเล่าให้นางฟังอาทิตย์เมื่อกี้นี้นะ พอดีขวัญเป็นประจำเดือนเพื่อนๆ แล้วทีนี้มันเลอะ มันเลอะเบาะรถ ขวัญก็ทำ ทำความสะอาดแหละ ทำความสะอาดก็ไม่มั่นใจว่ามันจะออก มันจะออกให้เราไหม มันจะเป็นรอยไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกแฟนว่า โอ้ยเนี่ย ฉันทำเบาะรถเลอะ ฉันเป็นประจำเดือน แล้วสงสัยนางก็เลย อืม กลัวขวัญจะทำเลอะอีก ก็เลยซื้อตัวนี้มาให้ลอง ให้ลอง ให้เราลองนั่งอะเนาะ อืม มันป้องกันอะไรมั่ง ป้องกันเลอะ แต่ถ้าเป็นขวัญเลือก ขวัญก็จะเลือกลายการ์ตูนน่ารักน่ารักแหละ แต่ไม่เป็นไร อันนี้ของฟรีของขวัญ อืม วันพ่อ วันพ่อฟินแลนด์ขวัญก็ แอบ พอดีแฟนขวัญเขาออกไปช่วงนี้นะคะ เขาออกไปหาพ่อเขาอะเนาะ ขวัญก็เลย ขวัญแอบออกไปซื้อขนมเค้กมาไว้ให้แฟน เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์แกตอนแกเข้ามานะคะ อืม น่ารักแฟนน่ะ ก็วันนี้มาพบกับเพื่อนๆเท่านี้นะคะ มาแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวขวัญจะต้องเตรียมเค้กเตรียมอะไรเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนหน่อยนึง อืม น่ารัก แล้วทีนี้นะ ดอกไม้ เพื่อนๆ ขวัญดูดอกไม้ในห้างเนี่ย แต่ว่าขวัญก็งกหน่อยเนาะ ดอกไม้มันแพง ขวัญไปตัดของตัวเองนะเพื่อนๆ นี่ เตรียมไว้ให้นาง <laughs> งกเปล่า งกจริงนะ อืม โบไม่มีขวัญก็เลยเอาริบบิ้นอันเนี้ย ริบบิ้นสะท้อนแสงเนี่ยผูกให้ กุหลาบแช่แข็งของขวัญที่ต้นอยู่ข้างนอกนะเพื่อนๆ มัน มันยังมีดอกอยู่แต่ว่า ดู ดูอากาศมันหนาวเพื่อนๆ ดูใบมัน ขวัญเนี่ยไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะ ดูเขาให้ขวัญวันพ่อเขา วันพ่อเขาเขาซื้อของให้ภรรยา แล้ว แล้วภรรยาวันพ่อไม่ได้ให้อะไร นี่แหละจะให้ดอกไม้จากใจขวัญ <laughs> น่ารักไหมเพื่อนๆ เซอร์ไพรส์นาง อืม แต่ว่ามันก็ยังสวยอยู่นะ ขนาดมันแช่แข็งอยู่ข้างนอกอากาศ อากาศติดลมนะคะ ตอนกลางคืน นี่ใบมันร่วง วันนี้ก็เท่านี้นะคะ คลิปนี้ น่ารักน่ารักของความน่ารักของสามี แล้วก็ความน่ารักของขวัญด้วยเนี่ย ดอกกุหลาบให้แฟน ถ้าซื้อก็เกือบยี่สิบยูเลยนะเพื่อนๆแพงนะยี่สิบยูแล้ว แล้วมันอยู่ได้ไม่กี่วันเนาะเพราะมันเป็นดอกไม้ที่ตัด ทีนี้ก็เออมีอีกอันนึง พูดถึงเรื่องดอกไม้ นี่ ขวัญโชว์ ขวัญโชว์เพื่อนๆด้วย ขวัญตัดชำ ขวัญตัดชำไว้แต่รากมันไม่ออกกิ่งมันยาวนี่มันก็กุหลาบนะคะเพื่อนๆกุหลาบเลื้อย แต่ว่าอากาศอากาศมันเย็นเพื่อนๆดูกิ่งนี้สิ นี่ อันนี้สงสัยเดี๋ยวคงตาย แต่ว่ารากมันไม่ออกอ่ะเพื่อนๆ มีใครเคยชำแนะนำขวัญหน่อยนะ อันนี้ขวัญทำครั้งแรกนะ ขวัญกะว่า ถ้ารากเขาออกแล้วขวัญจะเอาไปลงดินนะเพื่อนๆ แต่ว่ารากไม่ออก ออกแต่ยอดเนี่ย ยอดใหม่ของเขาอะ มันจริงๆแล้วขวัญตัดแล้วมันมีแต่ตอ ก็พอดีขวัญเอามาทดลอง พอดีน้องที่ทำงานนะคะ เขาปลูกต้นกุหลาบ กุหลาบเลื้อยเนาะ ต้นของเขาแข็งแรงสมบูรณ์สวย ต้นโตขวัญอยากได้ ขวัญก็เลยบอกว่าลองตัดกิ่งมาให้หน่อยนะ ถ้าเกิดช่วง ที่เขาตัดกิ่งกุหลาบทิ้งอะค่ะ เขาก็เลยเอาตัดกิ่งมาให้ขวัญ ขวัญก็เลยมาลองชำดู มันก็เลยเนี่ยได้ผลแบบเนี้ย เพื่อนๆ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มารับชม ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย